ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนพรีเซนต์พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็มีสมาชิกใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เดินทางมาด้วย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าอยากมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ ท่านผู้นั้นก็คือ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าจะเป็นใคร ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับอ่ะนี่พ่อทองแหล่สวัสดีครับพ่อทองแหล่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาวิน Channel ป้าต่อยหนุ่มอำ
ครับผม
ผมมาเป็นหมู่ครับ
ครับ
มาเป็นหมู่เพิ่นบ่ต้องแลมาแล้วเด้มาตั้งหาก
เออวันนี้เห็นว่ามีสมาชิกใหม่มานำผู้หนึ่ง FC ก็สิฮู้อยู่เนาะพ่อทองแหล่เนาะ
เนาะเห็นบ่
เนี่ย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเป็นผู้ใดไปนะครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก่อนที่
เห็นแต่ข้างๆท่านผู้ชมคงจะจำได้นะครับ เพราะว่าเห็นข้างๆนี่
ยืนยันมาไหมพ่อนัด
แกเคยออกคลิปของหนุ่มอาร์มดังมากครับ
สองครั้ง
ลุงนาดนะครับลุงนาดที่เพิ่นเฮ้ย
พ่อนัด
ยัง
อีนี้พ่อนัด
อาร์ม
เห็นปะนั่น
ใช่
ท่านผู้ชม
ครับ
ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ได้ยินแล้วนะพ่อนัดดีว่าพ่อนัด
เป็นลูกคล้ายๆกับลูกหมาก
วันนี้
อืม
ลุงนาดมาด้วยนะครับ
โดนลงไป
ท่านอยากมากราบไหว้ปู่ขุนหาญด้วยหนุ่มอาร์ม
ที่ดีเอาน่ะเดี๋ยวขอตามหลังจอยเด้อเจียวดีเจียวดีเด้ไปไปเอาพี่เขาไปงานไปปะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสวัสดีสวัสดีครับป้าต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
เอ้าเนี่ยเนี่ยสวัสดีครับ
ครับหนุ่มอำคนเดิม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กองกองเจ้าวะบ่แม่นเตา
เออ
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นอ้าวบ่แม่นบ่แม่นเตา
ค่ะสวัสดีพ่อทองแหล่ด้วย
เฮ้ยอาร์มอาร์มเต่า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 
เอ้าเอ้า
เอ้าโอ้ยกองขี่ข้วยแหง
โอ้ย
เดี๋ยวดีว่าอ้าวมาเป็นหมู่เพิ่นครับบ่ต้องแลมาแล้วนะครับได้ลงไปละ
เดี๋ยว ยืนตรงซะก่อนยืนตรงเบอร์น่ะ
อืม
อ่าเดือดนะ เกือบนี่อีกแบบหนึ่ง
ตั้งแต่หัวจดเข่าเนาะค่ะเนาะ
เสื้อกั๊กอีกแบบหนึ่ง
อืม
ต้องผมนี่ปานว่าหอยโข่ง
เอ้า กางเกง
เออ
เก่ง
กางเกงเขาเอิ้นขาเดฟเป็นน่ะ
จังได้ก็ได้เพราะว่าผมอยู่หันบ่มีผู้ใส่
ขาเดฟ
เอออ๋อ
ก็เลยพอต้องแดงก็เลยมาใส่นะครับเนาะ
อ๋อนะครับ
ใส่ได้ก็ใส่กันเนาะ
แต่อาวิน
คนรอใส่จังใดก็รอคือเขา
เบิ้งหัวเราเนี่ยนั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอาม
นั่น
สองเที่ยวเลย
อามเมียง
อาม
ผู้ชม
เสียงยังกับลูกนาด
พ่อนาฏ
สองเที่ยวแล้วเป็นทักทาย
ได้ยินจะเทียแล้ว
ฮะ
พญานาค สองเที่ยวแล้วครับสองเที่ยว
ท้องเสียแล้ว
ผมว่าปูมาทักทายพ่อนาฏดิ
เนี่ยอยู่มาใหม่ไปเฮา
ไปพ่อนาฏ พ่อนาฏนำทีมไปเลยครับ
ไป
ท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ผม
พ่อนาฏมันมานำนะครับผมคนอยากมานำ
นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็มานำกันหาค่ะเนาะ
คนจะหาผมอยู่เฮี้ยนนะครับประเด็นมันผมอยู่เฮี้ยนคนอยากมานำ นะครับมาขอตัวขอรับกับปู่ขุนหาญ
เนาะค่ะมาตาม
พ่อนาฏเอ้ยบอกครับพ่อนาฏเลย
คือครับ ครับ
เฮ้ย
มาแล้วนะพ่อนาฏ พ่อนาฏอีหลีท่านผู้ชม
ยังว่าสามเที่ยว
สามเดียวเอาวิน สาม
โอ้ย
เสียงประตู
เสีย
โอ้โหประตูโคตรร้อนเลย
ประตูก็มีเสียง
โอ้โหพอเอ้ย
อืม
อืม
ไป
พออืม
ไปเขาเอาไปทางไหน ไป
พอ
เตรียมสิ่งของกราบไหว้เพิ่น
กราบไหว้บอกเขาครับผมก็มาแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมปู่ขุนหาญนะครับพ่อนาคมากราบถึงที่นะครับ
ครับผิดยังไงเนี่ย
ท่านผู้ชมนะ
โอ้ย
อันนี้นี่อ่างประทัดนี่เป็นอาจจะเป็นเลขห้อยเพิ่นมันเคยเข้าที่เทื่อแล้ว
เบิ่งหางประทัดกันน่ะประตู
นี่เป็นต่อย370
ตัวไหน
370 กับ 21
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
21 27
370 21
370 กับ21
ครับ
เป็นได้พอ
นะ เอา
โอ้คุณผู้ชมเนี่ย
เดี๋ยวเอา
มาขอปู่ขุนหาญหน่อย แล้วก็มาหา
คือว่า เป็นสิ่งแต่
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญด้วยกันนะครับ
สามเดียว ว่า
โอ้ยก็ตกใจเบิด
ตกใจเอาโอ้ย
ไม่หยัง บอล่ม
ตกใจเดียววิ่งโอ้ย
ลมบ่มีเลยพี่
พัดประตูเข้ามา
เป็นไงพอว่า
ตรงที่เฮ้ยแต่
ตกใจเบิดเนาะ
ลมพัดประตูได้ป่ะกัน
มีสัญญาณถ่ายแล้วว่าเป็นว่า ออกมาแม่
มีคนถึงนั่น
ที่ว่ามันถึงไปแบบนั้น
เฮ้ยยังอัง
คือบอกกันโดนแล้วคือบอกเขามา
เอา มาเปิดตัวก่อนเอาพ่อนั่งอย่างนี้ผมเป็นถามนะ นะครับถามก่อน
อามโอ้ย
ไปบ่เบิ่ง
ไป
ปล่อยบ่เบิ่งท่านผู้ชม
ลบตรงนี้กดที่
มันหมองนี้มันเป็นพัก
ตายเป็นพันได้หรอ
เพราะว่าเนี่ยก็หัวสัตตะเคียนกินเลย
เอาวิ่งเอาวิ่งกับบ่เบิ่งกันเลย ตากล้องกับบ่เบิ่งกันเนี่ย
หัวสัตว์ตะเคียนกิน
เพราะว่าพื้นยกระดับขึ้นหันตอน
นั่นพอ
ดังแห้งดิ
เนี่ยอาม
ที่นี้พอเดี๋ยว
ดังแห้งดิ
พอ
งาไม้งาไม้งาไม้หัก
โอ้ยท่านผู้ชมเปิดตกใจแห้งเลย
คิดว่าเป็นงาไม้ลูกนาด คิดว่าเป็นงาไม้หัก
ที่ว่าไม่งานใหม่ก็ได้เอางานใหม่ก็ได้ มันตกใจ เอาเดี๋ยวพอบอกฟังนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาไม้ไปเลยท่านผู้ชมโอ้ยไม่ก็เลย ขนาดตายแล้วยังมากวน
ไม่ตายหรอบ่
ไม่
เอา
เสียชีวิต
เอาบอกได้บอกได้เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวฟังพอหน้าเป้าครับผมนะครับอันดับแรกฟังเพิ่นเป้าก่อนเพิ่นอยากมาหาผู้คุณหารเนี่ยเป็นไหน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
มาหา ปู่ ปู่นึงก่อน
ปู่คุณหารก่อน
ปู่คุณหาร จะเริ่มสิ่งแปลกประหลาด
พอบ่อยฟังเลยว่า ก่อนเขาถ่ายทำคลิปแล้วก็ถ่ายทำคลิปพอเจออย่างเงี้ยที่เป็นอะไรที่เป็นยังไงนะ
มันดังขึ้น
ครับมีแค่ผมนะ
ดังขึ้น3 เทียแล้วครับ แปลกสิ่งแปลกประหลาดเลย ดังคล้ายๆกับ เกียร์ข้าบักสีดา โลนลงมานี่แหละ
เรียนค่ะ
แต่ว่าลงมาสังกะสีแล้วบ่เห็นโลนลงพื้นดิน
แปลเป็นไทยก็คือค้างคาว
เป็นค้างคาว
ประมาณ
เอาหมากฝรั่ง มา
นั่น
เอา
นั่นท่านผู้ชมพอเห็นปะ
เห็น
เห็นปะ
โอ้
ท่านผู้ชม
เอามีคนไปดึงมันบ่มาหั่น
บ่มี
กระดังอยู่ที่บ่ได้
อยู่นับกันบ่
แปลกประหลาดแต่หั่น
ผมเรื่องอยู่นี่ท่านผู้ชม นี่ผมอยู่นี่ปัจจุบันอยู่นี่
อู้ดังแห้งครับ
ข้างหลัง
เอาพอบอกต่อบ่เป็นหยังพอถือว่าผมมาทางมาให้
ครับครับ
อ่ายังไง
เอาเน็บไปอีกก่อน
โอเค
มีเน็บอยู่
ครับ เดี๋ยวโอ้ผมมาโค้งสิบเดียวง่ายครับผมบอกไปครับ
มาไปก็ได้
นี่ไป
ครับ ไปวิ่งเดี๋ยวครับ
โอ้ดังแห้งครับ
พออีกแล้วพอ
ของแท้เลย
ผมบอกเลย
ของแท้เลย
ธรรมดาพอไหวฟังต่อครับ
คือว่า เขามานี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับสวัสดีครับสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นดังเป็นระยะสามหนหรอครับ บ่ฮู้จักคือกันล่มกับบ่มี
เบิ้งหันก่อนเขาถ่ายคลิปเขาเป็นยี่เสียงสองเสียงปะเสียงมีสองเสียงนะพอ
สองแต่ว่ามีเสียงสัญญาณสองเสียถึงก่อนบ่ท่านเขามา บานี้รู้สึกว่า ดังติดต่อกันมา เรื่อยๆจนว่าประตูนี่แปลกประหลาดเลยดัง เปิดออกเองครับ เปิดออกเองอ่ะพี่ลิหารแบบไหนผมก็บ่หูกัน เมื่อผมไม่เคยมาอย่างเสีย เป็นครั้งแรกในชีวิตผมก็เดินทางมาหาปู่ ผู้เพิ่นมาอยู่แถวอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็บ่เคยพอสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ ว่าจังไดบานเฮาต่อไป
ก็ตอนแรกก็ว่าคือว่าไงคือพอผมสอบถามพอแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสิมาขอปู่ขุนหาญเอานะพอนะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม
เอา
นั่นนะ
นั่นพอต้องไงนี่
เอาอีกแล้ว
นี่นี่
นั่น
ปิดได้บาน
นี่นี่
นั่น
ปิดเดียว
ประตู
บ่มีคน
ผมต้องแล้วอยู่พี่
พอเห็นนี่บ่จ่ายตาบ่พอ
อยู่ แม่น
พอต้องแรงอยู่พี่เด้
พอบ่กันพอบ่กันพอ
บ่มีคนเด้
เบิ่งเห็นใจได้พอ
เออ
บ่มีคนเด่น
เอาสิท่านผู้ชม
ไป
เดี๋ยวตั้งกล้องไปขอปู่ขุนหาญดีๆครับผมท่านผู้ชมนะ
ไปเตรียมถูก
ไป
ค่ะไปเนาะค่ะ
โอเคครับผมไปโอเคครับท่านผู้ชมไปครับวิ่งไปหรือเปล่าวิ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งสามช่องเลย
นี่
ทั้งสามช่องเลยนะครับ
นะคะ ช่องหนุ่มอามช่องมาวินช่องป้าต๋อย
หนุ่มอาร์ มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์ช่องมาวิน
นะครับเอ้า ทำไมทางช่องหนุ่มอาร์มไม่เห็นทองแหลกคนเดิม
ฮะ
บ่เป็นหยังครับพอต้องแดดเอาตัวเสียงไปก็ได้
โอเค นะครับ นะครับท่านผู้ชม
เฮ็ด
คือวันนี้ท่านผู้ชม มาหาหอดหนองหอดบอล ปู่ขุนหาญ ยังได้พอที่พอเห็นบอก FC ให้ผมเนี่ย ที่มาเจอของจริง
เป็นของแปลกประหลาดครับ
ครับ
ขนาดพระท่าน <coughs> ย่างก้าวเดินเข้ามากับมีสัญญาณแล้ว สองเทียสามเทียแล้วครับ รู้สึกว่าประตูก็เปิดออกเองนี่ครับ
อันนี้เรื่องจริงป่ะพอยืนยันเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
บ่เคยมาเทียได้ต่อย
บ่เคยมาจักเที่ยผมก็มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยบอกลูกนั่น
ครั้งแรกเลยนี่ครับ
โอ้
แปลกประหลาดยังครับ ประตูนั่งหนักน่ะเปิดได้จังได๋เอา คนก็บ่มีคนเปิด
บอก FC นะว่ามีร่มบ่
ลมก็บ่มีครับ
วันที่นี่บอก FC ว่า มาสร้างคอนเทนต์อีกแล้วจ้างคนมาเป็นประตูอีกแล้วพอยืนยันมั้งที่พอ ยืนยันเถอะนะ
คือว่า ผมที่บอกตรงๆที่ ก่อนที่เขามาประตูนี่เปิดเองครับ
แม่นจับกล่องประทันเนาะ
กล้องก็จับบ่ทัน
ครับอันนี้เห็นจริงนะครับว่าจะเปิดกล้องมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ประตูเปิดเองบานเขามาเบิดทุกคนแล้ว
ครับ
กับประตูก็ปิดเขามาเองครับ ก็แปลกประหลาดอย่างครับ
เรื่องจริงครับท่านผู้ชม
ดังแห้งพร้อมปิดเขามา คล้ายๆกับคน เอาขาถีบประตูนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวินอีกยังเอาวิน
ยังใส่ไฟเด้ไฟเด้
เอาวิน
ฮะ
ไฟเด้
ไฟ
ว่าอย่าง
ไม่ยัง
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
เอาวินอยู่นี่
เดี๋ยวได้แล้วอ่ะ ยัง
โอ้ ยังไงวิน
บ่ธรรมดา
บ่เห็นบ่มีหยังเด้อล่ะ
อยู่หลังแทงน้ำนี่บ่
ที่กะละมังนี่
โอ้ย
ผมว่า
ฝาถังโลน
ฝาถังโลน
แม่น
ยังไปเห็นมันโลน
ฝาถังโลน โอ้ย อุ้ย
นี่แหละครับผมคือ
บอกเก้าคนมามาถ่วง
ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นี่แหละมา ว่าเป็นหยังเดี๋ยววันนี้จะให้พ่อนาฏเขย่าเซียมซีวันนี้มาขอแค่เลขเซียมซีกับเลขธูปพองวดที่แล้วท่านผู้ชมคือ เลขหางประทัดเพิ่นกับเขา
เลขเซียมซี่กับเขา
เลขฝันข่อยกับเขาเดี๋ยวให้ข่อยฝันก็เด้อ
นะครับท่านผู้ชม
เอาเลขหางประทัดที่ใส่ก่อนเนาะ
ข่อยจะมาบอก
นี่ดิ
นี่เด้
456
456 465 6กับ 9ตัวเดียวกัน
465 เออ 6กับ9ตัว
แม่น
แต่ก็เอาฝันว่าเห็นเป็น159
เดียวกัน
195
อืม
จะเข้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขามาขอกันงวดนี้นะครับของงวดวันที่1มีนาคมนี้พ.ศ. 2567 นี้ เดี๋ยว
เอาอย่าง
นี่ยัง
ก็ได้ถือเจ้าของ
บอกขอโทษ เสือใช่เสือเจ้ามาโดนขาข่อย
โอ้ยน้องดามก็ตกใจ
ยังไตขาข่อย
เมื่อกี้เหลี่ยมเหรอ
ขอโทษครับผู้ชมคือไอ้ งวดนี้แหละนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่ากะมาขอโชคขอลาภพวกคุณหารเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
มาตามต่อให้นะครับมื้อนี้มีเอาพอหนาดมานำ พอหนาดเพิ่นอยากมานำที่จริงของพอหนาดเป็นอยู่ผมเฮียนเด้วันนี้เพิ่นก็เลยว่าไปใช้ไปถ่ายคลิปพวกนั้นไปนำเนี่ยเอาโอเคนะครับมาจัดมา
มีทักทายทุกคนที่มาครั้งแรก
ทักทายทุกคนครับ
อืม
อืม
อ่ะ ของน้ำโมสามจบกันเด้อท่านผู้ชมบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะไป
ไป
โอเคครับผม
นะโมตัสสะภะคะ
ตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกเก้าไปก็ได้
พอบอกกล่าวเลย
ปูหยังก่อน
ผู้คุณหาร
ผู้คุณหารครับ
ผู้ขุนหาญครับ ลูกหลานมาขอเพิ่งบารมีผู้หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้เป็นอากาศ ก็รู้สึกว่าร้อนเอาแห้ง ปวดภายลูกภายหลานนี่เถอะลูกหลานที่เป็นทุกข์มียากแห้งครับ เฮ็ดจังใดสิได้ของดับของดี พิจารณาเบิ่งให้แหน่ พ่อจะขึ้นจากหลุมจากบ่อไปภายภาคหน้า ขอให้พิจารณาให้ลูกหลานนะครับมาขอความช่วยเหลือ จากผู้คุณหารครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ของจริง
คือจังเสียง
ของจริงเนี่ย
ของจริง คนของ
เฮ้ย
คือจังเสียงอีหยังเหยียบ
พอ
ที่ข้างหลังถึง
แห้งเลยแห้งเลย
เนี่ยขอเอาพอขอตัวเลยขอตัวเลยบอกเข้าไปเลย
คือว่าผู้คุณหารนี่ บารมีผู้ศักดิ์สิทธิ์มาแต่ฤดูบรรพ์ ลูกหลานมาขอ บารมี ขอเลขกระแมน ขอของดีกระแมน ให้บันดลบันดาลให้เขาเป๊ะ บ่ให้เพี้ยนไหวไปทางใดทางอื่น ขอให้ตรงเป้า ในเมื่อ ขอในความมุ่งมั่นปรารถนาพากันเดินทางมา เอายังอีกบ้าง
ครับบอกกล่าวคนจะมีก็พอเนาะ
ก็มีละ
สาธุ
สาธุ
แมวบ่
แม่บ่พอ
เป็นแม่ของหนู
บ่แม่น
บ่มีหยังเด้
เจ้าอันนี้มันคือลมบ่
นี่มันเล่า
บ่ยังไม่
มันเล่าเนี่ย
เอาแล้วแมว
เล่านะไม่เล่านะ
มันเล่าเนี่ย
เพิ่นนะ
บอกเก้าล่ะ
แสดงว่า พ่อนาเพิ่นว่าปู่ขุนหาญ
ผู้คนนั้นล่ะ
เห็นมากเห็นมาก
เพิ่นมาเพิ่นมา
เห็นมากเลย
สาธุ
เป็นเรื่องเพิ่น
อ่ะพอนาด
เพิ่นก็มาทักทายคือว่า
เดี๋ยวพอญาติเขย่าเซียมซี่ ครั้งละใหม่เด้อทีละใหม่ครับผม บอกกล่าวเพิ่น ท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งบอกว่าพ่อนาฏมาขอหลายคลิปเรียกผู้ทวดเพิ่นก็ตั้งหากได้แหละเพิ่นนี่ มื้อนี้เพิ่นอยากมาขอนำผม ผมก็ถือว่าโอกาสดี เพื่อที่จะให้พ่อนาฏเนี่ยเพิ่นเป็นผู้แรกเนาะเพิ่นมาเป็นครั้งแรกความ
ครั้งแรกครับ
อยากให้เพิ่นเขย่าเซียมซี่ให้แน่ ส่วนตัวเลขของเพิ่นกับเป็นของปู่ทวดที่เพิ่นมาฝัน
แม่น
อืมครับครับ
ก็อีกโซนหนึ่งบ่ได้ว่าเอามาร่วมกันเด้อครับ เพิ่นมากับกลุ่มผมเพิ่นอยากมาอยากมาเห็นอยากมาเบิ่ง
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากมากเลย
เพิ่นอยากมานำที่จริงผมสิบ่ให้มาเพิ่นบอกว่าอยากมาเอ้าอยากมาก็คือมาเลย
บ่ขัดใจเพิ่น อืม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาขอปู่ขุนหารวะ
นะครับ นะครับผม
อืม
นะครับเอ้าว่า คนน่ะ
โอ้ผมต้องเรียกว่าเตรียมพายังดีกว่า
ครับว่า อ่ะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ไข่เงาได้พอเด้อไข่เงาเสียมซี่ทีละไม้
โค้ง
อันนี้
ถ้าโค้งออกสามเทียบ่เฮา
ไข่เงาทีละไม้
ไม่เสียติ
เนี่ยครับ อ้าวพอแล้ว อ้าวนะครับท่านผู้ชมหล่นมาสองไม้นะครับ
ฮะ
สองไม้
สองไม้
อยู่ตรงนี้บ่
สองไม้นะครับ
โดนสองไม้
ได้มาหมายเลข96ครับผม
96
สวย
96
อ่ะ
ขออีกไม้หนึ่ง
ขออีกไม้หนึ่งก็
อืม 96
96
สวย เป็นยาเป็นซีแล้ว
โอ้หล่นแล้วครับผม960
960
0
960ตัวนี้เป็น
พอ
อ๋อ
พอ
ปวดดังทั้งผม
เก้า
โอเคพอบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พวกอย่างดอกเล่าเนี่ย
พอนับเพิ่นก็ชินแล้วท่านผู้ชมเรื่องนี้เพิ่นสิฮู้เอง
หูแล้วหูแล้ว หูแล้ว
นะครับ เลข CMC ได้มา960นะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตามนั้นเนาะ
960
เอาวินคนลุกดิ เป็นได้พอมาแบบนี้มีความรู้สึกจังได
งาม
กับสารเจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้
นั่น
พอบอกให้ฟังอีกจักรอบเบิ่งกันนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เหมือนบักชุดๆเลยครับที่ว่าหาปู่ขุนหาญ
ครับ
เลขถูกใหม่สองตัว
ผมก็ไม่เคยเห็นจักเที่ยครับแนวสิ คือว่ามานี่ ก็สิย่างก้าวเดินเข้ามากับประตูก็เปิดให้เอง ก่อนนั้นก่อนมาท่านเข้ามาก็เป็นเสียงดังสองเสียสามเสียบนหลังคาครับ
แม่น
บนหลังคาคล้ายๆครับ อีเกียหรือว่าข้างข้าวครับ หมากสีดาหมากฝรั่งโลนลงครับสองสามเสีย
ครับ
บ้านนี้เข้ามาแล้ว ก็มีประตูปิด
ครับ
ปิดแห้งซ้ำครับก็บ่มีลมมีหยังเลยครับ ก็แปลกประหลาดอย่างครับผมไปใส่มาใส่ผมก็บ่เคยเจอแบบนี้เสีย
แต่ว่าจะปิดเที่ยวนี้นะที่หลังกล้องเขานะ เอาเรื่องนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยอีกใช่
เสียงทางประตูห้องน้ำพอ
ข้างห้องน้ำ
ทางห้องน้ำนี่แหละเห็นบอกมีคนอยู่เป็นอย่างพอบอกวิธีไปเลย
โอ้ โอ้
ว่าธรรมดานะมองนี้นะว่าธรรมดานะ
บ่มีหยัง
ศักดิ์สิทธิ์ดังศักดิ์สิทธิ์
ผมบอกเลยว่าธรรมดา
ประตูก็ เปิดไว้ถ้าปกติธรรมดา
แม่นอีหลี
มันไม่อย่างในของน้ำมัน
อันนี้คือยืนยันให้ผมได้ว่าเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ครับ
ที่ว่าเจอมานี่ ในเย็นนี่คือเรื่องจริงครับ ที่ผมบอกออกไป พูดออกไปเมื่อกี้
ครับ
เป็น เรื่องจริงเลยครับ
เลขธูปไหมลูกไป
บ่
ผมเพิ่งมาผมไม่เคยมาจักเที่ย
อืม
ผมเพิ่งมาครั้งแรก มาขอบารมีขอพรจากปู่ขุนหาญ
ครับ
แล้วก็มีการ คือจังผมบอกไปเมื่อกี้ละครั้งแรกบักธิดาก็คล้ายๆบักธิดาโลนลง บนหลังคาสองเทียสามเทีย
อืม
เราก็ก้อนที่เขามากอะ เป็นประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เอง ประตูเปิดเองครับ
เฮ้ย
ประตูเปิดเองแล้วก็พอเขามาเบิดทุกคนแล้ว ก็เป็นประตูปิดเองครับ
ครับ
กับ
คนลุกเรือไป
ผมก็ไม่เคยเห็นจักเทียครับแนวสิ หรือว่ากลับเมื่อบ้านไปนอนอาจจะไปเข้าฝันบอก สิ่งไหน สิ่งหนึ่งก็บ่แน่
ครับ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นต้อนรับเพิ่น <coughs> ต้อนรับให้แขกบ้านเมืองพื้นฐานเมืองอีสาน
ครับผม อืม
ผมมีตนมีโตอหย่างดอกแต่ว่ามันเป็นดังแปลกประหลาดนะครับ
คนลุกเลย
อืม
แต่ว่าคันมันเล็กน้อยน้อยก็สิเห็นโตเห็นตนอยู่
ครับผมท่านผู้ชม
อืม
มีแต่ผู้ใหญ่มานำกันมีแต่คนใหญ่นำกันมา
เนี่ยครับ ครับ
ผมก็เพิ่งเจอได้ครับ
ครั้งแรกก็พอ
ครั้งแรกเลยได้นี่ลักษณะแบบนี้
นะครับไม่ไป
เดี๋ยวทูบนี่
เลขอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง
โอเคนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวที่สามเห็นหัวแล้ว
เดี๋ยวคอยมาคอยดูเลขธูปกันนะครับอย่างวันนี้เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอ้าม
เอา
อ๋อ
อาม
เดี๋ยวนะเห็นยังมาถึงแล้วเห็นยังมาถึงแล้วเห็น
ประตู
เปิด
แล้วเห็นยังมาถึงแล้ว
แล้ว เปิดประตู
นั่น ในกล่องเห็นบ่
เฮ้ยมันแต่อังหอย
เฮ้ย
แต่อังหอยยัง
เฮ้ย
เพราะงั้นเมื่อจะมา
มันว่า
บ่
ส้นด่าไปได้หรอ
ฮะ
พยานไอ้
มาวิน
ไม่ทำมาเบิ่งเลขถูกเนาะเบิ่งเลข
ตกใจเด้อวินโอ
โอ้ย
เฮ้ย
บ่ได้แล้วพอต้องเรียกไป
้
ให้ข่อยอยู่ไกลนะโอ้ยยานข่อยตกใจนะ
ไปเบิ่งขนาดมันมีคนอยู่ดิ
ท่านผู้ชมไม่เอางี้ท่านผู้ชมเห็นป่ะพอ
เอาแลซองมึงกัน
จริงวะ
เรื่องจริงเลย
ท่านผู้ชมไป
เบิ่งเลขถูกเนาะ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปกันดีกว่าท่านผู้ชมเอาวินบอกไว้เดี๋ยว
ไปไปนะ
ไม่เบิ่งฮอดอีก
วินตกคอคอยขนลุกไปเลยมาวะเฮ้ยท่านผู้ชมไปนะครับโอเคครับเนี่ยขนาดเป็นเงินท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
ตัวนี้
ไปเนาะ
ยืนได้ไหมครับ
เออ ขันโตพะโลนพะโลนลงยานเป็นหนูว่ะอาม
เอาพอว่าอีหยังเอา
บ่หนูกับบ่มี
เรื่องแมวบ่พอ
หึ
แมวกับบ่มีจักโต เราก็มาเคาะด้านหลังนี่
เออ
เออ
ตึบตึบสองสามเทียครับ
อืม
นี่หยังบ่
เปลี่ยนเนาะ
เออ
ด้านหลัง
วุด
พุดข้างบน
เรื่องขนาดคือตี
เนาะ
ลมบ่มีเลย
ใส่
ไหน
เนี่ย
โอ้นั่น
เคาะสามครั้งที่ว่า
อะไรเพิ่งอะไร
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
นั่น
ลมหลังเนี่ยกันนี่เลย
เสียงอยู่ทางหลังคา
เออ
เว้ยกัดแกะ
เอาอีกแล้วบัด
ฮะ
ที่เจอได้หลายอย่างแท้
กัดแกะ
ใช่ล่ะ
ตุ๊กแกนั่น
เออตุ๊กแกคือกับแกอยู่
แกนเสือก
ไม่
ตุ๊กแก
แกนเสือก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 
โอ้
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
เนี่ยตุ๊กแกตาเหลี่ยมมากๆเลย
ฮะ
ฮะ
ตุ๊กแก
ก็ยัง
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกนี่ตุ๊กแก
ตุ๊กแกตาเหลี่ยมมากๆ
เอ้ย นี่ล่ะ
โอ้ยปังแท้เลยเนี่ยปังแท้แน่นอนพอตุ๊กแกอีกแล้ว
เออ
นะ
ไป
เฮ้ย
ปะได้ยินเสียงปะยินกันปะ
ยินยินยินมาก
เออโอเคนะท่านผู้ชมนะ
ยิน
โอ้ยตุ๊กแกมันตื่น
ฮะ
ฮะ
ตื่นแล้ว
มันอยู่ไสล่ะ
มันโดดโดดโดดลงข้างนั่น
โอ้แข็ง
มีการโดดพร้อม
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออ
ตัวคือกับแก่ละผู้ชมปกตินะ
ฮะ
เอาคือวางสั่น
มันโดดลงข้าง
เอากับแก่กับที่โตคือกับแก่ตัว
แก่กับเป็นกับแก่ได้หรอ
มันโดดลงข้างแล้ว
นี่ใส่ บักกาไปอยู่ไกล เอาต่อยมึงเรียกทูไปเนี่ย
มันสิโดดใส่หัวแล้ว
มันเรียกทูไปเนี่ย
ฮะเลขทูป เลขทูปก็เนาะค่ะ
ไป เบิ่งเลขถูกกันสิลากกลับเลยต้น
เลขทูปของงวดวันที่1มีนา2567นี่นะคะเนาะ
อยู่วันเลยทำประทัดเป็น 473ผู้ชม
เลขทูปกับปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ
ที่จริงเนี่ยเอาตรงเด้อ
นี่เนาะค่ะเลขทูปปู่เพิ่นให้แล้วเนาะ
เลขหางประทัดเพิ่นเข้า 3ตัวตรงกันไว้ดิมันมี3มี5มี6
473 473หรือ 413
โอ้ยสามตัวเลยกันนะเพราะของเขาตัวเดียวกัน
ของตัวเดียวกันนะวิน
เนาะค่ะ
เออแมนนะครับท่านผู้ชม
เขาตัวเดียวกัน
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ซ้ำเขาสามตัวตรงเลย
เนี่ย
นะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชม
เห็นปะ
เห็นไหม
FC ทุกท่านโชคดี
มี 4 5 6แล้วก็3 2เพราะว่าเลขออก
473ค่ะ ประมาณนั้น
3 9 5 9กับ6ตัวเดียวกัน
เมียน เมียนจบ
นะครับท่านผู้ชม
เพราะเขามองนึงเพื่อไกลเขามองนึง แต่มันปูคุณหาร
นะครับประตูค้นหาร
ไหนเนาะค่ะ
นะครับพอ
เนาะที่มางวดแรกก็จังอยากเดี๋ยวเบิ่งอยากซองเบิ่งนี่ล่ะ
เมียน อู้พอ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับ
สุดยอดเลย แม่ครับ
มางวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เจอมาครั้งแรก
อยากซองเบิ่งเลขหางประทัด
แม่นจริงๆเลย
นี่เนาะค่ะเลขหางประทัด
แม่นจริงๆบ่ได้
เลขทูปได้
พากันเว้าตัว
3
แม่
473นะครับท่านผู้ชม
ของจริงเลยครับ
เอา
473
มาครั้งแรก
4 4 5 6
ว่าคักคัก
แล้วก็ถาม
6 กับ9ตัวเดียวกัน
คัก
นี่แหละ
มันก็ออก
แม่
นะครับท่านผู้ชม
เวลาเขามากเป็นนี่เดียวพอทุกคน
43 กับ
ว่า
ที่เขามาก
43กับ 59 เนาะ
ที่มาสองคนก็เป็นนี่เหรอ
แม่
แม่ครับเป็นสีได้พอ
95
โอ
มาผู้เดีย้วคงเป็นสี
อืม
ทักบอกยางแห้งเลย
เอาแสดงว่าเขาทั้งบนทั้งล่างต้น
ถูกต้อง
เลขหางประทัดไหมแม่
มาเหมือนบอก
มาเบิด
43ไหม
เออ
แม่
มาเบิด
งวดที่แล้วไหมแม่น
มีสามกับมา
43 กับเขาแม่น
มีสามมีหามีหกหกตัวเดียวกัน
เออ
เขา
43ไหม
อ่ะ
ล่างบน
พอ
ที่
เลขทูบเลยมา
เออ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
32
473นะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
หรือ 413นี่แหละนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
หางประทัด ไม่น่าล่ะมา
เซมซี่กับแม่นได้
ผู้ชม
4 5 6 บ่
ผมก็อยากถูกทุกคน
456
ที่หาหก
เลย นะ
มิน่าล่ะตอนเฮาสิกลับเนาะหางประทัดปลิวแว่นๆ
ครับ เลขปู่ขุนหาญ
บ่รู้ว่าเฮ็ดจังได๋เพิ่นอยากให้มาส่องหางประทัด
นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นก็ได้สองหางประทัด
แม่นหางประทัดแล้วก็ได้ส่องให้
ให้เบิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชม
ลมก็บ่มีเนาะ
เขาได้ลุกหนาดนี่เห็นบ่
เขาเลย
ตอนนั้นเขา43นี่
แม่น43กับ
ที่
เขาข้างล่างนี่แม่นนี่
95 95
ข้างล่างงวดที่แล้ว
แม่น
เออ
43อันนี้4 5 6มันมี3 กับ
บ้านที่ 56
6กับ9ตัวเดียวกันก็ถือว่าเขาทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว นะครับ
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะต่อยเราที่เนาะ
แม่น
บอกกาวล่าไปดีกว่านาวิน
นะ
แม่น
นะครับท่านผู้ชม
อยู่โดนมาไหนอ่ะ
เมียนอยู่หรือบ่ได้
อยู่โดนบ่ได้แล้วนี่
เนี่ย
กับ32
งวดที่แล้วเขาเต็มๆเลย
แล้วพอ เอานะครับพอมาเดี๋ยว
เอากลับ
ไป
ไปเดี๋ยวพอไม่ครับผม
ลาเพิ่นไว้
โอเคครับผมท่านผู้ชมนะ
ลาเพิ่นไป
เอาท่านผู้ชมครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ
ครับ
ไปแล้วกระเป๋า
ทาง
ก็จะได้กราบ
คุณเจ๊ใส่
ช่องมาวิน Channel เรามีเซนหมาคนเดิมกับคนเดิมแล้วก็พ่อหน้านะพ่อนะ
ลาปู่ขุนหาญแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องมาวิน Channel นุบอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์พ่อทองแหลกคนเดิมแล้วก็ช่องน้องใหม่ตอกแท็กด้วยนะครับ
โอเคขอตัวลาไปก่อนพ่อหน้าครับผมอวยพ่อจาก FC นะครับ เฮ้ยเอาลูกนะ
เนี่ย
ผู้คุณหานะคะ
เฮ้ยระวังนะ
เนี่ย
ฝาก
จะเป็นยางต้นไหล
กดติดตามค่ะก็มี
ขอโอฟังนะครับผม
ครับ
ถึง
มันเป็น
พ่อทองเหลือคนเดิมด้วยนะคะ
จะกลับบ้านนะครับตอนนี้
ครับผม
กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ
อวยพรให้ปู่ขุนหารด้วย
มาตามต่อ
เพราะว่ามาด้วยกัน
ครับ
ของหมวดที่1 มีนาคม 2567
5 คนทั้งหมด
ครับ
นี้
มีผู้หญิงคนเดียวครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
วันนี้ ได้มาอย่างนี้นะครับ
อืม
ดู ในโทรศัพท์ก็คงจะรู้
ครับ
จะกราบลาปู่ขุนหารแล้วครับนี่ตอนนี้
อืม
ครับผมแล้วพ่อมีอาการตื่นเต้นไหมครับ
อืม
ตื่นเต้นเหมือนกันเ
หืม
ตื่นเต้น
ตื่น
พราะว่าไม่
นะครับ
เต้น
เคยมาสักที
อ๋อครับผม
อืม
อืม
เป็นไงมาครั้งแรกครับผมเป็นยังไงครับผมบอกกล่าวเลยครับว่ามีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกว่ามีเสียงดังเป็นระยะระยะ
ครับ
ตอนแรกก็เป็นเสียงดังที่บนหลังคา
อืม
แล้วก็ต่อมา 2-3 ครั้งต่อมาก็จะเดินมาประตูก็เปิดให้ครับ
ครับผม
อืม
ก็แปลกประหลาดเหมือนกันผมไม่เคยเจอ
ครับ
อันนี้คือเห็นกันต่อหน้าต่อตากับตาตัวเองเลยชัดๆเลย
อย่างนี้ เป็นเรื่องจริงด้วยครับ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะผมไม่เคยเจออย่างนี้
ครับ
ตอนนี้ผมจะกลับแล้ว
โอเคครับผม
อืม
เดี๋ยวให้พ่อบอกกล่าวลาปู่ขุนหาญหน่อยครับผม อ่ะพ่อน่าจะกราบลาปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
อืม
ครับ
ผมจะกลับแล้วครับ
ก็กราบลาไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนเด้อขอให้ผู้เจ้าโชคดีอยู่ดีมีแห้งกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ มาขอโชคขอลาภกันงวดนี้งวดวันที่1 มีนาคมนี้พ.ศ. 2567นี้
ค่ะ
ขอให้โชคดีกันสุขทุกคนสำหรับวันนี้นุ่มอาคนเดิมพนาขอต้องแดปัดต่อยคนมีเส้นบ้าวิ่ง Channel นะครับขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ก็ต้องมีเส้นทองแหลกคนเดิม
ครับสวัสดีครับ
และตอกแตก Channel นะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันค่ำคืนนี้สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีคร
ครับสุดัท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านครับโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคน
บ
สำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แห้ง